สวัสดีค่ะ คณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ข้อสามใหญ่นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ ทีนี้ไปดูโจทย์ข้อที่หนึ่งนะคะ แม่มีน้ำผลไม้ในกล่องเนี่ย เศษแปดส่วนสิบสองลิตร เทใส่แก้วไปเศษสองส่วนสิบสองลิตร แม่เหลือน้ำผลไม้ในกล่องอยู่เท่าไหร่นะคะ ดูซิว่าสอดคล้องการบวกหรือการลบนะคะ ทีนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็แสดงวิธีหาคำตอบนะคะ เทใส่แก้วนะคะ ดังนั้นข้อนี้สอดคล้องกับการลบนั่นเองนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ เศษแปดส่วนสิบสองลบเศษสองส่วนสิบสองนะคะ ทีนี้แสดงวิธีทำนะคะ นักเรียนเขียนโจทย์ลงไปแบบนี้นะคะ การลบ ดังนั้น นักเรียนไม่ต้องมาใส่เครื่องหมายลบด้านข้างแบบนี้นะคะ มันไม่ถูกวิธีนะคะ ดูซิว่าแม่เหลือน้ำผลไม้ในกล่องอยู่เท่าไหร่นะคะ การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันให้นำตัวเศษลบกันได้เลยนะคะ แปดลบสอง เหลือหก ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษหกส่วนสิบสองลิตร นะคะ ข้อนี้ตอบ เศษหกส่วนสิบสองลิตรนะคะ ทีนี้ดูถัดไปค่ะ ไปดูหน้าหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ ครูพลอยใสเนี่ยมีน้ำส้มอยู่เศษสองส่วนเจ็ดลิตร มีน้ำใบเตยเนี่ยมากกว่าน้ำส้มอยู่เศษสามส่วนเจ็ดลิตรนะคะ ครูพลอยใสเนี่ยมีน้ำใบเตยอยู่เท่าไหร่ ดูว่าข้อนี้สอดคล้องการบวกหรือการลบนะคะ มาบวกกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้เท่ากับ เศษสองส่วนเจ็ดบวกเศษสามส่วนเจ็ดนะคะ ทีนี้แสดงวิธีทำ เขียนโจทย์ลงไปเหมือนตัวอย่างเลยนะคะ ทีนี้หาคำตอบโดยการบวกกันนะคะ นำตัวเศษเนี่ยบวกกันได้เลยนะคะ ดังข้อนี้ก็จะตอบเท่ากับเศษห้าส่วนเจ็ดลิตรนะคะ ตอบ เศษห้าส่วนเจ็ดลิตรนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ